สวัสดีครับ วันนี้จะไปเปิดน้ำใส่หญ้านะครับ ก็เรามีน้ำอยู่ข้างหลังแต่จะหมดแล้ว <laughs> ไม่มีฝนเลยนะครับ
ไป
ต้องไปดูแลหญ้าอย่างดีครับ เพื่อให้วัวมีอาหาร
เอาสายนู่นมาทางนี้ เราจะปล่อยน้ำใส่แปลงหญ้านะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> บ่อที่เราจะปล่อยน้ำ น้ำก็แทบจะไม่มีค่ะ แต่เราต้องปล่อยนะทุกคน เพราะว่าหญ้าก็จะแห้งแล้ววัวก็จะไม่มีอะไรกิน
อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยนะ
เออ ต้องใส่เป็น ทุกคน นี่คือบ่อแหนแดงเรานะ สวยมากค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ แหนแดงเราจะค่ะ วันนี้ก็ส่งนะคะ แต่ว่าส่งไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้รับออเดอร์ แต่ถ้าใครแบบทักมาก็โอเคส่งได้อยู่ เพราะว่าไม่อยากส่งคือกลัวของมันค้างนะทุกคน ของค้างเดี๋ยวมันจะต้องเคลมอีก เราก็เลยยังไม่ส่งนะคะทุกคน เดี๋ยวสายหลุดแป๊บนึง
แล้วนี่คืออะไรอีก แตกอีก
โอเค ท่อแตกนะคะทุกคน ก็เลยยังไปทางนู้นไม่ได้ เดี๋ยวพี่ป้อมมามัดสายตรงนี้ก่อน แล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม นุ่นวัวเราอยู่ทางนู้นนะคะ เห็นวัวเราไหม ไม่รู้ มันพับตรงไหน เดี๋ยวไปดูให้พี่ป้อมแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็นอะไรนะ
ฮะ เมื่อกี้เหรอ เม็ดมะยม <laughs> มันไปตันอยู่ตรง
เม็ดมะยมตันท่อ ตันสาย ไปทุกคนไปดูกัน พี่ป้อมว่ายังไม่มีเงินมา พี่ป้อมกางเกงพี่มันหลุด ดึงหน่อย
เอ้า ใครทำอันนี้หลุดอีก ต้องมานี่ใหม่ โอ้ แสดงว่ามันในนี้แล้ว มันผุนะ ต้องไปหาใหม่อีก เอ้ย เนี่ย ผุ
ทุกคนนี่คือบ่อนะ บ่อที่เราขุดใหม่ บ่อที่เราขุดใหม่แทนแท้ๆ ตอนนี้ต้นหญ้าขึ้นเต็มบ่อแล้วค่ะ ไม่มีน้ำ
ไม่มีอะ ไม่มีเชือกอะ
เดี๋ยวดูคุณป้อม เนี่ยค่ะ บ่อที่เราขุดใหม่นี่แหละ เราจะเปิดไปใส่แปลงหญ้านะทุกคน <coughs> แล้วอะไรดำๆ อ่ะพี่ในบ่อ ตอนนี้แถนแทนน้ำไม่มีครับ มีแต่หญ้าครับ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรากำลังรอพี่ป้อมนะคะทุกคน กำลังเดินไปเอาอะไรไม่รู้ทางนู้น มาแล้วนะทุกคน ไปเอาเชือกมามัด มัดสายน้ำหรือเปล่า ไหนมันเป็นอะไร
ไม่ขาดอ่ะ
มันผุไง
มันผุ ไม่ใส่ยางใส่เลย
<laughs> น่าสงสารเนาะ นี่ปั๊มเรานะคะทุกคน ปั๊มกลางแจ้งไปเลย ไม่มีลมด้วย
ยังไม่มีเงินทุนทำระบบน้ำเลย มันพออยู่
กำลังหาทุนนะทุกคน ระบบน้ำ
ไปเรื่อย
ดอกรัก ดอกรักน่ารักไหมทุกคนดูอ่ะ
ๆ เดี๋ยวรอน้ำก่อน ให้มันเต็ม น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อยก็เลยต้องล่อน้ำ ถ้าน้ำเต็มไม่ต้องล่อใช่ไหม
ไม่แน่
ต้องล่อเหมือนเดิม
รอฝนครั้งเดียวอ่ะ ขอแค่ครั้งเดียวเนี่ย หนักๆ ไม่มีน้ำรดหญ้า
เดี๋ยวเราจะรอดูว่ามันจะอันนี้ไหม
อันนี้เราใช้น้ำใต้ดินอย่างเดียว
น้ำจะไหลไหมนะทุกคน
บ่อแหนแดงก็ใช้น้ำใต้ดิน
เรากำลังเปิดไปปล่อยในบ่อแปลงหญ้านะทุกคน ปล่อยไปเลยแล้วไม่มีระบบสปริงเกอร์เลยไม่มี ปล่อยไปเลยอย่างเดียว
แล้วก็ปิด
เต็มแล้ว เต็มแล้ว เราก็จะเสียบน้ำ อย่าช็อตนะ เสียงปั๊มมาแล้ว แต่มาแล้ว มาแล้ว น้ำไหลแล้ว ไป เดี๋ยวไปดูน้ำทางนู้นกันทุกคน
เนี่ยรอลูกค้า
ทุกคนดู ที่จริงเราปลูกต้นไม้แถบนี้นะ แต่ว่ามันแล้งมาก ก็เลยขุดไปปลูกหน้าบ้านแล้ว เรารดไม่ไหวนะทุกคน มันไม่ได้มีระบบ ดึงไม่ได้ พี่ต้องออกทางนู้นเลย น้ำไหลแล้ว น้ำไหลแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเปิดทิ้งไว้เลย สดชื่นมาก หญ้าแบบว่าดีใจมากทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไหลไปถึงไหนนะคะ นี่เป็นแปลงที่เราผูกวัวนะคะทุกคน เราจะปล่อยหญ้า ปล่อยน้ำแปลงนี้ค่ะทุกคน ให้หญ้านี้มันได้น้ำหน่อย เพราะว่าแล้งมากค่ะทุกคนที่เนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราสำเร็จแล้วนะคะ เปิดน้ำ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้น้ำทำงานไปก่อน เดี๋ยวเราไปพักแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย